แกะรอยขายตรงไทย ทำไมต้องมีสมาคม ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงในเมืองไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว มูลค่าการซื้อขายเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี มีบริษัทต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย จึงได้เกิดการรวมตัวของผู้ประกอบการ และก่อตั้งสมาคมการขายตรงไทย หรือ Thai Direct Selling Association หรือ TDSA ขึ้น เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2526 และสมาคมได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาพันธ์การขายตรงโลก หรือ World Federation of Direct Selling Association หรือ WFDSA ที่ประเทศต่างๆเข้าร่วมเป็นสมาชิกมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก สมาคมมีบทบาทสำคัญต่อวงการขายตรงไทยเรื่อยมา ทั้งต่อภาครัฐ ผู้ประกอบการ ผู้จำหน่าย และผู้บริโภค โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล และสนับสนุนให้เกิดพระราชบัญญัติขายตรง และตลาดแบบตรง พุทธศักราช 2545 ธุรกิจขายตรงในเมืองไทยเติบโตขึ้นเป็นลำดับ มีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาสู่ธุรกิจขายตรง เพราะธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้กับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกระดับการศึกษา ทุกฐานะ ทุกสังคม ได้เข้ามาอย่างมีความหวัง ไม่ว่าจะเป็นการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การมีอิสระทางการเงินและเวลา มีโอกาสได้เที่ยวหาประสบการณ์จากการท่องเที่ยวทริปต่างๆทั่วโลก และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และธุรกิจขายตรงยังเป็นโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับผู้คนทั่วไปที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเอง ด้วยการลงทุนที่ไม่สูงมาก ดังนั้นเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจเครือข่าย สามารถดูแลช่วยเหลือกันเอง และสามารถที่จะพัฒนาธุรกิจให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืน จึงจำเป็นต้องมีการตั้งสมาคมขึ้นมาเพื่อดูแลซึ่งกันและกันครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ